อ่าวไทยออนทัวร์บุกบรบือณลานหน้าที่ว่าการอำเภอ วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง มีนาคมนี้ สองวันเท่านั้น ที่สุดแห่งอาหารทะเลสด feel ตลาดนัด และสินค้าอาหารสำเร็จรูปต่างๆ เหมือนยกทะเลสดสดๆเป็นๆมาถึงบ้านเราแล้ว กับงานตลาดนัดอ่าวไทยออนทัวร์ยกทัพบุกบรบือ วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง มีนาคมนี้ณลานหน้าที่ว่าการอำเภอ เริ่มขายในเวลาบ่ายโมงถึงสองทุ่มอยากเห็นความยิ่งใหญ่ของอาหารทะเลสดๆจากฝั่งอ่าวไทยกุ้งก้ามกรามเป็นๆเลือกจับตักเอง หอย ปูครบขนมาเต็มระบบขนกันมามากกว่าสองตัน หอยมีจำนวนจำกัด หมดแล้ว หมดเลย รีบเด้อพี่น้อง แล้วพบกัน ตลาดนัดทะเลอ่าวไทยออนทัวร์ณลานหน้าที่ว่าการอำเภอ วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง มีนาคมนี้